เอาสวัสดีครับผมพี่น้องปองไปสุขูสุคนนะครับเด้อวันนี้ มีตู้ลำโพงนะครับ มีตู้ลำโพง เป็นตู้ลำโพง mid high 12 นิ้วนะครับ แบรนด์ ดังเลยนะครับ PTS นะครับ PTS 12 นิ้ว1คูณ1นะครับ1คูณ1 12 นิ้ว ปากไลน์อะเล่นะครับ ปากไลน์อะเล่เป็นไดนะครับ ใส่ไดพวก D750 D450 ได้นะครับ นี่ครับ มี 2 ชุดนะครับ ชุดละ 4 ใบนะครับ รุ่นโมเดลนะครับ CL-121 นะครับ 12 นิ้ว นะครับ ข้างในบุ ซับเสียงอย่างดีนะครับ บุซับเสียงอย่างดี ตู้ก็ผ่านการใช้งานมานะครับ ตามสภาพก็ถือว่า ไม่ขี้เหร่นะไม่ขี้เหร่นะครับ CL 12 1นะครับ121 นี่หูจับนะครับหูจับอย่างดี นะครับ ข้างหลังก็ มีเหล็กลิงก์ครบนะครับ เหล็กลิงก์ครบข้างหลัง Speakon นะครับ นี่ครับ โลโก้ก็ PTS นะครับ ตามมาตรฐานเลยนะครับ นี่ครับ โอเคนะครับ สนใจก็ทักมาได้มีทั้งหมด 8 ใบนะครับ แบ่งเป็น 2 ชุดนะครับ ชุดละ 4 ใบ สนใจก็ทักมานะครับผม โอเคนะครับ ขอบคุณครับ